สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เล่นว่านอ่านตำรามาถึงตอนที่ 22 ชื่อว่านสมอนะคะ ตามตำราบรรยายไว้ว่าต้นเหมือนต้นเตย ใบเหมือนใบระหุ่ง หอมเหมือนเจตมูลเพลิง แปลว่าใบหอมเหรอคะ ใบหอมเหมือนหอมเหมือนเจตมูลเพลิง เอารากว่านกับประหลอด ใส่ในขวด7ชั้นโห7ชั้นเลย สุมไฟประหลอดนั้นตายแล้วแล ประหลอดนี่ก็คือประหลอดนะคะ ซึ่งคนโบราณใช้ทำของขลัง แต่เขาจะต้องฆ่าให้ตายก่อน ก็จะมีว่านแล้วก็มีไม้บางตัวที่สามารถฆ่าประหลอดได้นะคะ ไอหอมเหมือนเจตมูลเพลิงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรากหรือเป็นใบเนาะ นี่ในตำราเล่มแรกนะคะ บรรยายเอาไว้อย่างนี้ อ้าว มาดูตำราเล่มต่อไป ตำราหลวงประพัฒน์ ถ้าว่าลักษณะแบบนี้นะคะ เดาได้เลยว่าการบรรยายเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกัน เพราะเป็นว่านที่ปัจจุบันเนี่ย ไม่ น่าจะแทบจะไม่มีใครรู้แล้วว่าเป็นต้นไหน นี่นะคะ ของหลวงประพัฒน์ท่านก็บรรยายไว้เหมือนกันเดะ เพียงแต่ว่าคำว่าประหลอดจากประหลอดแบบนี้โอ้ยเล็บดำ เพิ่งปลูกต้นไม้ มากลายเป็นประหลอดแบบเดียวกับที่เขียนในปัจจุบันนะคะ สองเล่มแล้วเนาะ เล่มต่อไปตำราดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุ <laughs> อันนี้คงพิมพ์สระเอเกินเนาะ จากว่านสมอเลยกลายเป็นว่านเสมอ บรรยายเหมือนกันเปียบเลยนะคะ ผ่านไปเล่มต่อไป ก็เป็นว่านฉบับสมบูรณ์ เล่มนี้ก็บรรยายเหมือนกันเปียบนะคะ ก็จะขอผ่าน เรามาดูเล่มสุดท้าย ตำราคุณลักษณะและวิธีปลูกว่านของอาจารย์เลื่อน ท่านบรรยายไว้ว่าเป็นว่านชั้นเยี่ยมและหาได้ยากอีกชนิดหนึ่งก็ยากจริงแหละ เพราะว่าทุกวันนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่อันนี้บรรยายว่าต้นคล้ายต้นเตยหรือลำเจียก เหมือนกันเนาะ ลำเจียกก็คือเตยทะเล แต่ใบเหมือนใบละหุ่ง หัวมีกลิ่นหอมเย็นคล้ายกลิ่นเจตมูลเพลิง ประโยชน์ใช้รากของว่านนี้กับประหลอด หนักเท่าๆกัน ใส่ในขวดหุ้มไว้7ชั้นด้วยผ้าดำย้อมมะเกลือ แล้วเอาใส่ในไฟแกลบสุมอยู่3วันปรอทนั้นจะตาย คือเป็นก้อนแข็งไม่เหลวอย่างปรอทธรรมดา หรือจะเอาหัวว่านนี้มาผสมกวนกับปรอท คือเอาหัวว่านใส่ครกตำให้แหลกละเอียดแล้วจึงเอาปรอทใส่ลงไปกวนเขาให้เข้ากันเรื่อยๆไปปรอทจะค่อยๆแข็งตัวขึ้นจนกระทั่งปรอทตายเป็นกายสิทธิ์ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะ มาพูดถึงการหาปรอทหรือการเรียกปรอทของคนโบราณเมื่อก่อนเพื่อเอามาทำเป็นของกายสิทธิ์นะคะ เพราะว่าสมัยเมื่อก่อนมันไม่ได้มีร้านขายยาร้านขายเคมีภัณฑ์ร้าน วิทยาสมหรืออะไรที่จะไปหาซื้อปรอทได้ง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นการเรียกปรอทเนี่ยคนโบราณจะมีกรรมวิธีในการเรียกเพื่อเอามาใช้เป็นวัตถุมงคลนะคะ เดี๋ยว ขยันวันไหนเดี๋ยวจะเอามาบรรยายให้ฟังนะคะ เรามีหนังสือโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของปรอทอยู่เล่มหนึ่งนะคะ การปลูกใช้ดินธรรมดาปลูกเหมือนอย่างปลูกว่านทั่วไประวังแต่เรื่องความสะอาด และเสกน้ำที่จะรดด้วยคาถานะโมพุทธยะ จบหนึ่ง ก่อนเสมอเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของว่านสมอซึ่งเราว่าปัจจุบันน่าจะ แทบไม่มีคนรู้จักแล้วล่ะเนาะ โอเค ก็จบเรื่องว่านปรอทในตอนที่ โทษทีค่ะ ว่านสมอ ที่มีสรรพคุณในการฆ่าปรอท จาก ช่วงของเล่นว่านอ่านตำราตอน 22 แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ